มันบ่อยากงามแล้วก็บ่อยากปานใด
กราบสวัสดีรอบค่ำๆพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้คือเมื่ออาบน้ำแล้วจ้าบ่แม่นว่าใส่อั่นเปลี่ยนชุดซื่อๆนะจ๊ะอาบน้ำแล้วเรียบร้อยกำลังสิมาหาเก็บพงเก็บผักจ้าฉันอาบน้ำแล้วจ้า
เอามึงมาอาบน้ำเหรอ บ่
อืมหาเก็บพงเก็บผักผัดก่อนพี่น้องเอ้ยสิได้ผัดกินข้าวกินน้ำแล้วจั่งสิไปหาเยี่ยงตั๊กแตนนะจ๊ะอยู่ที่ป่าบ้านแม่นางฮงๆเนาะส่วนเพิ่นกำลังหดพงหดผักฮะ
อ๋อเราบ่ได้เข้าป่าหึงเลยเนาะ เข้าป่าเนี่ยบ่ได้ไปหาเหยื่อตั๊กแตนหึงเลยดอก
เป็นเดือนแล้วจ้าบ่ได้ไปหาเยี่ยงเป็นเดือนแล้วพี่น้องก็แล้วตอนนี้ก็คือสิมาหาเก็บผักซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าระยะห่างค่ำมืดตื่นตา
เฮ้ยอยากขาย
อยากขายอีกแหละ
ขายให้แหน่เฮ้ย
ขายอีกแล้วบ่พี่น้อง
กาดแก้วหลายหลาย
ผักกาดแก้วเพิ่นก็เริ่มอันนี้แล้วเด้อพี่น้องจ้า
หม้อหัวส่ำหัวส่ำหัวนี่
กาดแก้วอยู่ทางนั้นเดี๋ยวสิพาส้มเก็บก่อนอื่นก็เก็บ
อืม
กาดดอกซะก่อนนะ
อืม
อืมหักเอาเลยจ้าเพราะว่ามันยังอ่อนปวกเปียกเหลือเกินเนาะกาดดอกสิเอาไปผัดกินพี่น้องผัดสู่ทีมงานกินแล้วก็จั่งสิไปอั่นเยี่ยงตั๊กแตนเนาะ
เรื่อง ไปหาเหยื่อตั๊กแตนพี่น้อง
เพราะว่าบ่ได้กินขัวตั๊กแตนหลายฟ้าหลายปีแล้วจ้ามีแต่ตะแลตะแลแตดตึงไปทางไม้
อืม
อืมตอนนี้ก็คือเริ่มสิเข้าป่าเข้าดงอีกแล้วพี่น้องจ้าเนาะฉะนั้นนี่ก็ลงห้วยก่อนเนาะบัดเพิ่นมาแต่พุ่นซะก่อน
เฮ้ยห่วยนะอยากลงอยู่ได
เอาเธอลงไปจัง
อันเอาลงไปหาเอาหอยไปหากระปุกเขียดเฮ้ยมันขาดว่างเลยเด้อเฮ้ย
อีกแล้วบ่
เออ
เอ้า
ซองเบิ่งแล้วมันขาดว่างเลยได้
ขาดว่างเลย
เออ
เออ
คือได้
อีกแล้วบ่เฮ้ย
อืมเริ่มหายังเขียดแล้วเฮ้ย
เริ่มหายังเขียดแล้วพี่น้องจ้าเขียดหน่อยเห็นอยู่ในเฮือนน่ะเขาอีพ่อไปเยื้องกูซุง
มันรอ ใครมาเฮ้ยเออเขาบ่ได้มาหาเรา
เออเขาบ่ได้มาหาเฮาเฮ้ยเขาบ่ได้มาซื้อผักแน่นอนเขาไก่แบบไปเลยจ้าดีใจว่าเขาสิมาซื้อผัก
อืม
อืม
อยากขายพี่น้องอยากขา
ไม่ใช่จ้า อยากขายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากขายพี่น้อง
ย แต่ว่ามักถั่วดินน่ะเบิดแล้วพี่น้อง
บักถั่วดินเพิ่นน่ะ
เบิดแล้วจ้า
เบิดแล้วจ้าขายดิบขายดีปะเทน้ำเทท่าโอ๊ยไก่เพิ่นพี่น้องยับเข้ามาใกล้ๆ
อืม ว่าสิต้มขายอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นสิต้มขายพี่น้องแต่ว่าเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
มี เอฟ ซี เหมาใช่ไหม
ก็ดีใจนะ
เนาะขายเบิดแล้วก็อือ
เออ ขายเบิดแล้ว
ดีใจจ้ะเนาะ
อืม
มาพี่น้องบ่ว่าหลายมาทางพี่
เก็บผัก
เก็บผักก่อนพี่น้องจ้าบ่มีมือกล้องคือหมู่ก็แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยอื้อๆๆๆ
โอ้ได้ติ โอ้เห็ดอะไร
เมา
ตอนเนี้ยโอ้จะมาดูเถอะ
อืม นี่โอ้คือสิมาเหลื่อมแต่พี่น้องค่ำมืดตื่นตามืดลงมืดลงเลยเนาะ
เฮ้ยบางนั้นน่ะคนดังไฟบ่เฮ้ยเอาลิ
ก็เริ่มสิเป็นแสงฮูนๆเลยพี่น้องเอ้ย
สะอาดพัดนะ เอาหมูออกมาพร้อม
อืม
เอาหมูยังเฮ้ย
หมูอะไรก็ได้
หมูปิ้งหรือหมูอะไร
เอาหมูอันนั้นก็ได้เฮ้ยทำจังมันหมูปิ้งมันไม่มันเท่าไหร่
โหล
ใช่เก็บเอาจักกำหนึ่งพี่น้องเพื่อจะผัดกินเนาะเอาพออิ่มจ้ะหากอยากไล่เติบอยู่หากอยากไล่เติบอยู่อืม มีแต่ยอดงาม
ฉันยังอิ่มต้มหมกถั่วดินเลย เห็นปะเธอ
ๆฮะ
ฉันน่ะยังรู้สึกว่ายังอิ่มต้มหมกถั่วดิน
อิ่มตัวบักถั่วดินอยู่ฉันก็หิวข้าวแล้วสินะ
หิวข้าวแล้ว
เออ แต่กินน้อยเดียวนึงมื้อนี้นะจะมันเป็นแนวใด
มันเป็น
เป็นน้ำบ่ม่วนบ่ หรือว่าเป็นแนวใดนะพี่น้อง เสือคอยเริ่มออกแสงแล้วเด้อพี่น้องตอนนี้ก็คือเริ่มค่ำมืดตื่นตาแล้วจ้า แล้วออกแสงเลยเนี่ย
ขนาดว่ามาตั้งแต่สี่โมง แต่ยังค่ำยังมืด
ค่ำแล้วคราวเดียวแล้วค่ำปึ๊บค่ำปึ๊บพี่น้องเอ้ย เริ่มออกแสงอีหลีแล้วนี่ กล้องคอยให้กับอันนี้ซับ
กองหลังบ่ได้บ่เฮ้ย
กล้องล้างก็ได้อยู่แต่ว่า กล้องล้างซะเนาะพี่น้องเนาะออกแสงแล้วจ้ะ ไปจ้ะพี่น้องจ้าไปเก็บน้ำกันอีกเด้อพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้แล้วบ่ได้ทั่วนะจ๊ะ ก็บ่ได้ถือกระทรงกระซ้ำอีกนะจ๊ะใส่อันนี้เลยเนาะ อืม เก็บเอาเลย ดอกผัก
ตามบายเลยจ้า
เนาะอย่าได้แต่หมู่บอกว่ามาได้ปัดตักกันเด้อเอาตรงงามๆเด้อ อยากขายเด้อพี่น้องไป อยากซื้อทักแซ่บจ้า เนาะหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ
ซื้อแจกก็ได้เด้อ
ซื้อซื้อแจกก็ได้พี่น้อง อยากขาย <laughs> ประเด็นนะประเด็นนี้นั่นดอกจ้าอยากขายแค่นั้นเลย
บอกมีแต่อยากขายค่ะ
มีแต่อยากขายอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย อืม เนี่ย
เดือนสามยังสิทันอยู่บ่เฮ้ยของตัวนี้นะ
เดือนสาม
เออ
บ่ทัน
ยังสิบกว่ามื้อ
นี่การสิเบิดเดือนอีกเลย
เนาะ
เดือนสามออกใหม่สามค่ำ
บ่ทันดอก
บ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเปิดประตูเล่าผู้ไทย ใช่ไหม
อืม
พอเราไปจักอีน้อย
บ่ว่า บ่ว่าแต่ผู้ไทยและผู้ลาวเนี่ยก็เฮ็ดคือกัน
พอเราไปจักเนาะ
พอไหมล่ะ พออยู่ดอก
เนาะเอาอีกบันนึงหื
อยู่บ่เฮ้ย บ่ว่าแต่ผู้ไทยและผู้ลาวก็คือกัน
ผู้ลาวก็คือกันเนาะเดือนสามออกมาสามค่ำพี่น้องจ๋าเปิดประตูเราเนาะ แต่ว่าเปิดแล้วจ้า <laughs> เอาซ้ำนี้พ่อพี่น้องเอ้ยไปหา
เหลาไห้ใจโตพี่น้อง
พัดหายังสะก่อนบัดนี้เนาะ ค่ำมืดแล้วเพราะว่าสิเข้าป่ากะบ่อยากมาเด้อปานใดพี่น้องเอ้ย
ย่านบ่
มารับพานอนเด้อเฮ้ย
กล้ามาอยู่บ่เฮ้ย บ่
ฮะ
กล้ามาอยู่บ่ผู้เดียว
โอ้ ผู้เดียวคอยภาษีไปญาติอีหยัง เนาะพี่น้องไปจ้าไปพัดบอกว่าลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ย
ยันว่าบ่ย้าน ย้านแต่เที่ยง
บ่เด้อขอบ่ได้ว่าสิหาอย่างสังกะสีคือจุเจ้า
จักรสี
อืม
อาลีนี่
อืมสังกะสีจ้า
อื มเนาะ
มีแต่สุดเธอคิดไปเองนะพี่น้องเนาะ
นี่บ่ได้ผักกาดแก้วในหัว
อืม นี่ผักพี่น้องผักกาดแก้วเดี๋ยวกสิขายอีกและจ้าพ่อขายแล้วห่อหัวว่าแม่นกะหล่ำปีนะจ๊ะ
มีแต่บักซำหัวซำหัว
มีแต่ซ้ำหัวซ้ำหัวเนาะบัดทางนี้พี่น้อง ตัวนี้คืออะไรผักอะไร
สลัดอิตาลี
ผักสลัดอิตาลี
ขายถึกแน่พี่น้องอีกแล้ว
ขายถือ นี่พี่น้องบ่สิบว่าคืออันกะหล่ำนั้นได้ข้อหัวซ้ำกะหล่ำจ้า
อืม
เออ เนาะ ผู้
อิตาลีนี่ว่าสิเร่งให้มันทันเดือนสามมันสิบ่ทันแล้ว
ตัวนี้คือคอร์ส Red Oak ใช่ไหม
ไหน
อีเล่ๆเนี่ย
ใช่แล้วเลสโอ
Red Oak เนาะสวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะทุกคนเนาะ อือ ไปจ้ะพี่น้องไปหาพัดก่อนพี่น้องบาทนี้ มาพี่น้องจ้ะซ่อมนะจ๊ะเก็บมาแล้วก็ต้องซ่อมแล้วก็จะล้างกันนะจ๊ะ ใบก็สิไว้ส่วนใบ การมันก็ไว้ส่วนกลาง เนาะ ได้มาอีกแล้ว
เต็มมันไล่กันกระป๋องเบียร์หลานนั่นแล้ว
เนาะ
เอาคือ
คือ
มัด
เอามัดไปแต่สนามเจ้าคือมีมัด น้ำเจ้าคือมีมัด
เอามันมาแต่สิเลย
อืม
เนาะพักกับต้นดอกไม้ผมซื้อว่าเคี้ยวขึ้นกว่าเก่า
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมึงจะเอาไป
เขาใส่
คือวิตามิน
ปล่อย
ใส่
ลาย
เธอ
ปุ๋ยให้เด้
เหรอ
วิตามินหลาย มันจนยักตายมันเข้ม
เจะเหี่ยวหัว
เด้ๆนั่นในซาในรถเข็นนั่น
น้อมมีน้ำน้องน้องคนนี้ซื้อมาให้เลย น้อยเดียวเนี่ยของแล้ว
โอ้ยมีได้ไปเนาะคำที่แรกว่าคันเออคันได้ขึ้นมื่นเสียขึ้นไปให้มืออื่น
อืม
ของแนวมันหู
นี่มันนึกว่าที่มาขึ้นรถก่อนเนี่ยป้ารถ
อืม
มีมักเล่นกินอยู่
ตอมพักก่อนพี่น้องเอ้ย
ต้นเขานะชาวที่สามเอานัก
ต้องได้สอมจ้าตัวแก่ตัวอ่อน ปนกันไป เนาะ อืม ต้องได้ลอกเปลือกแก่ออกนะจ๊ะสันแขวเข่าหย่ำได้
โอ้จังพอมันยังคันเนาะดียังดีแต่คอยยังได้กลิ่นมัน
อืม
สงสัยมันออกมาในฝุ่นนั่น
เออ
ฝุ่นขี้หมูนั่น
แม่นแล้วขนาดนั้นนะ ขี้หมูจ้า
เออ
มันมาน้ำขี้หมูนั่นแหละ
คันได้กัดแล้วกับเป็นทิศกับบลงเด้อเปลวนะ
โอ้ยกลัวหอนให้บุเดอน้ำแป้วนั้น
<laughs> สบายดีเด้อทุกคน
อืมซ้ำท่าพุ่นแป้วน้ำบริเศร้าง่ายๆ คันอยู่หัน
หนีมันคันมันกินสองบอลกินอยู่นี่ก็มากินอยู่พี่
ผู เออแต่น้องเขากระชิวเมื่อกินเทือที่ซองนี่เนาะ
เออเธอที่สองนี่ยังได้เห็นมันนั่น
พุ่น โคตรผู้เด้อ
คันขึ้นกระโตกับเมนเซตรถมือ <laughs> ป้ามเก้ายังบ่ลงอยู่เดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ปาล์มเก่ายังคงที่บ่อืม
ยังเป็นห้อยเลย
ปาล์มใหม่ง่ายกันเข้ามาจ้ะ
จะอีหยัง
อืม
ฉีดยาอัน บำรุงน้ำเหลืองมั้ง
อืม
เมื่อน่ะเอาแกะเล่นน้อยเฮ็ดแก้ว ชม แกะคือเก้า
พักให้คนนี้นะ พักให้คนนี้ มาพี่น้องเตรียมเครื่องเตรียมของตำบักพริกก่อนพี่น้อง บ่าวเอื้อเพิ่นยังไปเอิ้น ซื้อน้ำมันเพิ่นน้ำมันเพิ่นเบิดจ้า มันก็เลยสิมาตำ หมักพริก ไว้ทอดเนาะ อืม ผักพริกเจ้านี่เผ็ดอยู่ดำ
เอากับเพชรทะเล
โอ้มันเผ็ดระบบใส่ละ อืม เอาไปใส่หาหมากนั่นแล้ว เขาครัวพี่น้องจ้ามือนี้ สุเพิ่นเรียกลายกะให้สุเพิ่นหดผักหดสวนหดหญ้า ให้มันแล้วให้มันทั่ว อาบน้ำอาบในให้มันแล้วจนไปหาจับตะกแตนจ้าเฮ้อ
กระเทียมมันย่างอยู่บ่
ยัง เราจะไปเข้าป่ากันนะจ้าวันนี้เนาะจะได้กับป่า นี่เด้อพี่น้องเด้อถ่าเบิ้งนี่เด้อพี่น้อง สิไปจับตะกแตนให้เบิ้งอีกเลยจ้าเมื่อหนาจังสิไปลงห่วย อืมยังเขียดจ้ะ มื่อนี้ก็คือสิไป จับตะกแตนเนาะ เพราะว่าปกติตะกแตนเฮิงแล้วพี่น้อง เอามาขัวกินน้ำลายแตกชั่วชั่วโอ้ย แสบคือยังนี่ไหน อืม ไปตัดบัวเพชรบอ ขอเพิ่มอีกหรือจ้า คือส่งสีบัวเพชรหรือว่าแนวใดอ้าวมาเรื่องกับพ่อ อืม เนาะ อืม นี่ใช่ไหม ผักหอมผักแฮมกระเทียมอะไรเบิดละจ้ารอแค่น้ำมันมาอย่างเดียว เนาะ อืม เสียงอะไรโอ้ เสียงรถพี่น้องเอ้ยมาหอดีแล้วรถเขาเขาขึ้นจ้ากึ่ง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 นึกว่าเสียงผ่าพ้นลมเออ ผ่าพ้นลมยังยามนี่เดี๋ยว นะจ๊ะอืม อ่ะเนาะ ถ้าอีกวิกหนึ่ง รอน้ำมันมาก่อนเนาะ ค่อยมาผัดทีเดียวนะจ๊ะแล้วตอนนี้ก็คือรอน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย
ซอยแล้วที่เฮาสีเข้าบ่ห้ามนำ
เปิดเลยนะคะ เปิดเลยนะคะ
อืม น้ำลาย
อืม
มันเบิร์ดเดือนนี้
อืม เดินหน้ากัน
ได้ก็
เอ้ยเอ้ยนาวจ่ายบ่นี่น่ะ
เราจ่ายให้ก่อนเขาหาเฮาบ่เห็น
อืม
เรื่องของเรือ
ป้าเดือนหนึ่งหกสิบพัน
นะจ๊ะ
ร้อยเดียวเอง
นะจ๊ะเฮ้ย
อยู
พัดแล้วพี่น้องกำลังเร่งรีบจ้า
่ มันอยู่กรุงเทพกันนะ
เออเฮ้ยลงแล้วค่ะ
ร้อยกว่าบาท
ใช่แหละค่าไฟ เดือนใดฮอตๆน่ะตกสามร้อยสี่ร้อย
มึงเห็นด้วยไพ่นะ
มีแอ่บ่
บ่
พัดลมเฮ้ย
อ้าวคือหอดป่านนั่น
มันแพง
อืมค่าไฟแพง
ค่าไฟค่าแพงเนาะ
อืมน้ำแพงค่าไฟแพงได้อยู่กรุงเทพได้
เขายังบ่เจาะเลย
เดือนหนึ่งห้าพันเดือนหนึ่งสามสี่พัน
รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟนะเฮ้ยเดือนหนึ่งกับพัน
โอ้
อล
อะไรก็ได้
ี
คือแพงแต่น้อย
เอาก็ใส่น้ำเนาะ พัดลมอีก ฮ้อน
เอาน้ำข้าน้ำน่ะตั้งหาคุณบอก
เออค่าน้ำต่างหากค่าไฟต่างหาก
อืม ขนำก็ไล่เป็นหัว
อ้าว
มาเลย
วันละ
ละร้อย
วันละ
หัวละร้อย
คันคันจะใส่เกิน ตามยังก็ปริมาณที่อันเขากำหนดก็คือเก็บเพิ่ม
หรอ
เกินอยู่แล้วสั้นนะ
อืม
ซักผงซักผ้า
จากเครื่องเนาะ
จากเครื่องเนาะ
เพราะว่าเครื่องหักบริโลกไปปั่นอยู่หลุม
บ่เคยลงไปปั่นเครื่องจ้าเคยอยู่กรุงเทพนะ
มีแต่ซักมันชักจ่ายวันมือยุดวันอาทิตย์นะ
มันจะคิดลายเล็กน้อย
มันบ่เพชรมาพี่
หกเจ็ดหมากเอง
ทายให้เราเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เท่ากัน
ได้
เอาโทรศัพท์ เอา
อืม
เอามาไอ้เปิ้ล
ไปถือมาตอบคอมเมนต์นะตอบไปทันไร
เต็มแล้วบอ
ตอบ เลยมัน
หกสิบขัน
ลงมือผัดนะจ้าวันนี้นะบทแซ่บกับมันรูปไปสิขนอกเป็นธงผู้ซื้อมานะ
โอ้ ทีบก็ไม่ขึ้นเลยวันนี้น่ะ
หล่อ
อืม
และจะทากินตอนนั้นฮาตะกะแตนพุละ
เนี่ยแบบ
เออ
เบิ่งมืออื่นทราบบอก
มื้ออื่นเศร้า
โอ้ โครงการบ้านสาวบัน ขึ้นแล้วเหรอ แบบบ้านอ๋อ
บิดบ้านจ้า
อ๋อ
สามห้องนอนใช่ไหม
yes sir สอนเขาเจ้าดีพี่น้องเอ้ย
เงินได้คำเนาะ
เด็กหน่อยเด็กเน็กก็ได้เงินได้ซาน
อืม
เออ น้องก็อายุเศร้าหนึ่ง
เอาดิ
สามสิบแล้ว
เนาะเราจะมีปังเนาะก็บ่เป็นหยังใจสุดต่อไปเนาะ
อายุยี่สิบได้บ้านเนาะเราสามสิบยังไม่ได้
สู่ต่อจะพี่น้องจะบ่ได้ยอดท่อเด้อ
คือว่าแหละดวงไฟดวงมันเนาะเนาะ
ดวงพายดวงมันจ้า
ดวงเข้ากะ
ล่าง
อยู่อาศัยมูไปก่อน
อืม
อาศัยเงินมูไปก่อน
มานะคะหมูสันฉันเอาแค่นี้พอ
ทำไมไม่เอาหมดเลยเออ
หรอฉันว่าเออเตอเตอเตอจริง
กระเทิน
เนาะเออฉันก็เลยว่าเอออย่า
กระเทิน
หรอ
เอาไปซอยใส่มันหมดเลย
เอาซอยใส่จ้ะ ซอยมา
ทำดะ ทำดะเสียพี่น้องนะ
อืม
เขาก็ได้หนึ่ง ต้องไปกินน้ำลายตุ้ย
เออ แค่นั้น เราคือเราไปสิหุงข้าวพี่น้องจ้า แล้วตุยจะหุงข้าวแล้วเลย ไม่นึ่งข้าวเนาะ
เพราะว่าอันสร้างนางไว้
ว่า
หุงข้าวเด้อ
อืม
จัดจานเนาะ แต่ตกลง สิไปกินอยู่เพื่อนนางหรือสิไปกินอยู่เพื่อนเทิง
กลางงานเทิงหมดแหล้ว
เนาะ
อืม
เพราะว่าหมอของเขาอยู่พูด
เพราะว่าหมอหุงข้าวญี่ปุ่น นะ
มีเงินเทิงเงินลุ่มได้บัด
มีคันเทิงคันลุ่มด้วยพี่น้องเด้อ เนาะก็คือว่าเงินล้านนางอันแรกพี่น้องก็คือพี่ต้องบ่เอื้อเพิ่นตอบเพิ่นแล้วก็สิว่าอีกบัดหนึงซะ
อืม
คือหลานเพิ่นให้มาอยู่แต่เฮิงแล้วแต่ว่าบ่ได้ ลงมา
เอาไปเลย
อืม ก็อยู่พูนแต่ว่าตอนนี้ก็คือเอื้อย เราขึ้นไปอยู่ใน
ทั้งทั้งเอื้อยทั้งร้านอยู่
ทั้งเอื้อยทั้งร้านอยู่แล้วก็เลยย่านางก็ได้
นางไม่เป็นส่วนตัว
แล้วก็เลยลงมาอยู่พี่จ้า นะโอเคเนาะ
ถ้าสิออกอยู่ส่วนนี้เธอ
การที่ออกอยู่ช่วงเขาบ่ให้ออกจ้าเขาให้มาอยู่แถวนี้
ทำไม
เพราะว่าไม่มีคนอยู่ กลัวปวกกลัวอะไรขึ้นอีกอย่างก็คือที่ออกอยู่ช่วงมันก็ต้องไป พงแบบไฟเนาะ มันลายพี่น้อง ไปอยู่อยู่ไปก่อนจ้า
เราก็ช่วยกันสิ
ช่วยกันอยู่
อืม
แต่ว่าเนาะเอ้ย
ก็ช่วยกันอยู่
อืม
ฉันก็บอกแล้วว่าหลังคาห้องน้ำมันฉันให้
อืม
เออ เนาะ
อืม
โซลาร์เซลล์ฉันก็ว่าจะให้
อืม
อืม
ขนาดออกอยู่นะ
เนาะ ถ้านางออกอยู่นะ
แต่สายไฟนี่ก็หมื่นเลยนะคะ
เอฟ ซี ฉันเนาะ
เอซีได้บริษัท
ซอยนางในบ่ จังแหละคันจวนนางออกไปอยู่อะไรกับเพิ่นก็สิหายอยู่แล้วเนาะพี่น้องอืมหาว่าหาว่าเออ
อืม
จะได้แต่นำ เอฟ ซี หาด้วยตัวเองสิ
ใช่ก็หาอยู่จ้า
จ้าจ้าหาอยู่
ก็นางปลูกมันนั่นแหละ แต่มันบอกเป็นราคาใช่ปีนางปลูก
มันก็บ่เป็นราคา
อืม ไปนิดหน่อยพี่น้อง
สิได้อันใช้ฟงใช้ไฟออกไปอยู่บ่
อืม
ห้องนงห้องน้ำก็สิบ่บ่หลายปีเนาะ
อืม
เพราะว่า
โอ้ยูยูยู
สังกะสีก็เอาสังกะสีเกียดเอาเนาะ
อืม
สิบ่เป็นหลายดอก หายก็บ่แม่นว่าหายเทื่อนึงเทื่อเดียวได้พี่น้องตู้มเทื่อนึงเทื่อเดียวได้ หายแต่ละเดือนไหนข่อยสิหายก็ได้
อืม
อ่ะเดือนนี้
ให้แค่นี้
อันนี้ให้สังกะสี
อืม
เออ เดือนหน้าเออให้อีบอก
อืม
อืม ก็ว่า
เฮ้ยเอามาเอาน้ำมาให้กันนะเฮ้ย
เนาะ เอออยากปัดหนาแล้ว อ้าวเพื่อว่าอันอีบอกอีบอกเอาเอ้ยซีให้โทษสูวมอ้าว
อืม
ให้ท่ออ้าว
อืม
นี่
เนาะก็ว่ากันไปพี่น้องกันนี้คือการวางแผนจ้า
อืม
แต่ยังไม่ทันได้ว่าเนาะถ้านางออกอะ
เออ
ซอยคือเก่านั่นแหละ
เออ เอาอาร์ตี้จะออกอะไร
ยังไม่ทันได้ว่าเฮ้ย อืม
ออกสัก
ถ้าออกอัน กระแพงผนังอันห้องน้ำก็ได้
กำแพงผนังของน้ำก็อิฐบล็อกนั่นแหละเออนี่ของ
ใช่เขาเรียกนั่นนะอิฐบล็อกเออ
อีทบล็อกห้าร้อยก่อน
ฉันนี่ก็ ของฉันนี่ก็อิฐบล็อกนี่บริโบกบริสาบอย่างอื่น
เออ
หนีซะก็ออกอยู่ได้ล่ะ
เอออันน่ะ
เออ
ก้อนละหกบาทเนาะ
วันละหกบาทค่ะ
เออ
อืม
ร้อยก้อนก็หกร้อย
อืม
พันก้อนกับพันสอง
โอ้บ่ได้ปานนั้นดอกห้องน้ำนะ
อืม อืม
เบิร์ดหกประมาณห้าหกร้อยเนาะ
ป้า
ส่วนนั้นนะก็เฮาก็ซอยกันคุดบ่หรือว่าจังได
เงินอีหยังหาหกร้อย
เฮ็ดห้องน้ำเด้
โอ้
เฮือนเฮาน่ะพันก้อนนั่นนะ
ก็ทางหลุมมัน
ก็คือความหมายแบบเฮือนน่ะมันใหญ่ส่ำใดกับห้องน้ำน้อยๆสองเมตรนั่นนะ
เออก็ประมาณร้อยก้อนสองร้อยก้อนประมาณนี้
อืม ร้อยก้อนก็พอเฮ้ย
อืมเนาะส่วนราคา
อืม
บอสอนแล้วสิออกพากันเซ
บาซันแล้วจะออกมากันแซงพี่น้องเรา
เอามากันแจ้งเห็นยังเฮ้ย
เอาคังเด้
ข้างกันบอลตุกันตู่ปะเด้
เออ
บอลนั่งกันมา
เซ็กซี่ปะได้วะเนี่ยเหยียดกันยังไข่นะ
แผ่นละ
พาไปเหี้ยแล้วได้เสยเฮ้ย
แผ่นเฮียโอ้ยแผ่นละเท่าไดแผ่นเฮียนั่น
อืม อะไร
ห้าสิบเหรียญ
ของใคร
เบิง
หนังมางองมาแงงกันกินข้าวมื้อเช้านี่
ใครคะ
น่าจะเป็นคุณพี่นะคุณพี่ในเนเนี่ยแน่ๆเลยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์และเปลี่ยนชื่อเหรอ
โอ้ยเสียดายดิเธอหักตั้งครึ่งหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ผ่านแล้วก็เบิดพี่น้องเอ้ยมาเบิดเป็นสุดสำคัญ
อืมสาวออกโค
ชาวออกโคกหา
สี่สิบออกสิบสองห้าสิบออกสิบแปด
หรอ
เสียดายจัง <sighs> เสียดายจัง
เอามาชิตอบคอมเมนต์
แต่ว่ายังตอบตรงนี้เพิ่งตอบ
อืม
เนาะ
เออลามากเวลาเบิ่งกินข้าวนะ
หรอฉันหายเลย
อืมโอ้ยตอนรับปีใหม่
ตอนรับปีใหม่
ห้องก็ได้
เออปีนี้หัก
หรอ
เออห้องก็ได้
ก็ได้
หรอสัญญานะคะ
อืม เธอได้ยัง
หายไหม
ได้ยัง
อยู่มั้ง <laughs> ความเสียคอยลงคอยลงเลยนะพี่น้องเด้อบัดนี้นะเด้อเออ
น้ำกับว่าอ่านดอกพี่น้องก็ไปสุดนี่แหละ
สำหรับผู้อาวุโสในหมู่บ้านของคุณซื้อมักถั่วดิ
อืม
ไปให้ผู้อาวุโสอยู่บ้าน
อืม
บ้านเจ้าเหรอ
ก็ได้บ้านแต่ว่า
บ้านของคุณน่ะ
อืม
ของคุณ
ก็เฮาต้องซื้อไปให้แม่ใหญ่โกแม่ใหญ่แลทั้งในบ้านเด้
อืม
อ๋อโอ้ตายแล้วมันก็ดีไม่พอกันเนาะ
เอาพักตืมซะนะ
ก็เราเฮ็ดมาเด้ในมักถั่วดินนี่สำหรับผู้อาวุโสในบ้านของคุณ
อืม
จ้า
โอเค
อีน้อยจับกล้องให้อีน้อยจับกล้องให้
จ้า เนาะ มันพักโฆษณาแป๊บนึงพี่น้อง
พักโฆษณาแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อ่ามาพี่น้องกำลังปิดตาแซบเนาะตอนนี้โคตรอกอกเนาะ
เป็นแต่แซ่บแล้วอืม นะจ๊ะ
แต่ว่าเปิดแฟลชบ่ได้นะโทรศัพท์เธอนะ
เออนอกมือนี้มันหอน
มันเป็นอย่างเฮ้ย
มันอันมันจ้า
มันสะท้อน เออมันสะท้อนกับอันเคส
เออ
มันน่ะนะ มันหอนมื้อนี้ตะกะเตนน่ะสิได้อยู่บ่จ๊ะเพราะว่าบ่ได้ก็เป็นกาแต่
อย่าเว้า เนาะเฮ้ย
อีกแล้วบ่เฮ้ยอีกแล้วบ่
อย่าเว้า
อีกแล้วบ่เฮ้ย
นี่จะซื้อๆเขาไว้
มันสินซำใดมื้อนี้
อืม หรอ
ชิน้อย
แปด
เออ นี่สิเอามามา
บ่ได้เคยบูชงบูชาเลย
เหรอ
อืม
ก็
พระอามีไว้ซื่อๆบ่ได้บูชาแต่แต่มา
มาก็บูชาอยู่หัวเจ้านั่นบ่เคยไหว้จักเทื่อเฮ้ย อือ
เขาบูชานะเขาบูชาก่อนหกโมงเธอน่ะบูชาพี่เที่ยงคืนพี่
อ่ะบูชาตอนใดก็ได้ตัว
อุ้ย
อืม
เพิ่นก็จำศีลอยู่แหละ
โอ้แซ่บไปได้เฮ้ยไปซีเบิ่งใส่กัน
ยามมื้อเช้าก็กราบก็ไหว้ก็ได้ตัว
อืม
เนาะเฮ้ยเออเออ
ก็ถือ ไปเฮ้ยไปซีมเบิ่ง แซ่บบ่แซ่บก็ตื้มมันได้ก็ตื้มเฮ้ย
ทางสั้นก็เฮาก็ ไปเข้าคลองน้ำยี่โป้ง <laughs> คันว่าแนวนั้น
<laughs> บาดสิว่า
เออ
อืม เนาะเฮ้ย
โอ้ยกุ้งคอยน่ะแต่มันสิถึงขวบมันกินบ่ได้เบิดนะ
อืม
ไปตำให้กิน
ตากลงไปไว้ให้ละตุ้ยผู้บ่ค่อยได้กินเฮาน่ะ
อืม ตามป่นก็แซ่บได้อเฮ้ย
มันแซ่บอยู่กินมันบ่ค่อยได้ มันคนน้อยมันกินมันบ่แซ่บ
นั่นอีน้อยจาง
อืม
รอ
อือเลย
ปา
นี่ใส่ฝาเขียวนี่
โอเคนังหน่อยเนาะ
อืม
จังน้อยว่าซั่นเทลงเทลง
จากหน่อยอืม
เรากินเพิ่มไหมเนี่ย
เราดีหรือเปล่าเฮ้ยอีเออไปเฮ้ย
นี่เขาว่าน้ำมันหอยนี่เพิ่มนะ
บ่นะมันหอยมันอยากอนาคตแล้วมันอยาก
บ่นะสนอดบ่โพดนะ
หรอ ป้าพอเธอกินอะไรจดจ้านดีเนาะเอาลงซะ จังป่ง
ถ้าไปกินกับข้าวหุงมันบ่ได้อันนั้นนะ
เนาะ
อืม
เออเอาลงเฮ้ย
แต่สำหรับค่อยนะผัก
อืมย่านแต่มันเปิงนะเครื่องปรุงนะมันจะบ่แซ่บนั่น
อืม อีกแล้วบ่
เออ
พี่น้องจ้าอืมปวดออกจ้า
อืม
พอป่งมันพักชิเละ
เนี่ยมาหีบแต่จะเอามาเอียงแบบนี้นะบ่ฮะบ่เฮ้ย
อืม มาเพิ่นมาปิ้งกัน
ปิ้งปลาหมึกอีก
ปิ้งปลาหมึกเพิ่น
บ่เคยเก็บดอก
อืม ผู้สลัดไปสีเนาะนะ
มีแต่ซันเนี่ย มีแต่ซันเนี่ยแหละเก็บ
สลัดไปสี
เครื่องโลย่างตอนนี้ค่อยกินอยู่
เครื่องโล
ถ้วยนะเจ้าคือบ่เอานะเฮ้ย
คู่มือ
เครื่องโลยังสำเนีย
เจ้าคือบ่เอาธงมาใส่
โลละเท่าไหร่นะเฮ้ย
เซตเป็นเซต
หกร้อยแปดสิบแต่ค่อยเอาเครื่องโลสามร้อยสี่สิบ
แปด เออ
ป้าดผ่าน
คันไปเขาก็อยากได้อยู่ที่แต่มันคุณเมย์
อืม
เอ้าอันนี้คือบ่ลงเลย
หากผู้ใดบัดเมื่อรอบหน้าผู้ใด
เอ้าการลงน้ำหลัง
เมื่อรอบหน้าค่อยจะไปเอา
เธอปรุงแล้วเตอลงโลด
คันจะไปรอบหน้า
แน่ เห็นบ่มันแซ่บแล้ว
เป็นอะไร ปลา
เน่นี่มอกระพุนเถิดก็อยู่นี่เลย
เออปลาไว้นี่แหละบัดมือมาจังจะมือนะ เมื่อยังบ่ขึ้นกับบ่ได้ได้จังหน่อยมาสีห้าวโคลงโคลงเลงโคลงโคลงเมื่ออยู่ อืม
เจ้าใครน่ะให้ใส่ถุงยางบ่
อิหยัง
ตุงยางจ้า
ตัว
เออใส่ถุงยางไว้มันขี้ฝุ่นจากบ่กอเวลาเราอยากเอามาใส่กับมาใส่เลยดี
อืม เอามาเบิ่งอีกบัดหนึงพี่น้องจ้าปักฟันให้ในเฮ้ยบัดหนึง
อืม จองออกเคยบัดนี้
ได้ยินอยู่เด้อ
อืมโอเคจ้า
ได้ยินอยู่เด้อ
เสียงแมวนะแมวแมวอยู่เดี๋ยวนี้นั่น
ว้าวถามคือยังกา
ทานมัน
อืม เอาใส่อันหม้อพออบนะเฮ้ย
ทานมันติ้ว
เสียดายบ่เฮ้ย
เออเอาเธอกับมันเบิดคือของคอยมาเสิร์ฟมันนั่นน่ะ
อืม
มันสิเบิดอะไรอัดไว้นั่นแน่อันเจ็บ
เบิดเลย
มันบ่เจ็บเบิดคือเก่า
ๆเอาเหรอ
เบิดคือเก่า
อืม เนาะ บัดนี้เราก็สิตักลงแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิลงไป
มีอยู่ว่าน่ะ
อะไร ถุงร้อน
บ่
อะไร
กล้องตัวจะเอาออกมาแล้ว
เธอจะใส่กล่องทำไมถุงร้อนเลยเออ
หูหิวแล้วแหละ
ถุงเลยแล้วก็จบ อืม
จ้ะ
จ้า เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย
สาว
ฝากติดตามคลิปหน้าจ้า
ๆอ่าคอยสิไปเยื้องเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องจ้า สิไปเยื้องเด้อพี่น้องเด้อ
ตามเด้อ
<laughs>